ตามด้วยน้องสาวตัวจิ๋วน้องเฟนค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ หนูน้อยตัวเล็กๆนะคะอายุ7 ขวบคนนี้ มาจากโรงเรียนนิคมทับกวาง2ค่ะ สาวน้อยกับการตีแส้ค่ะ โอ้โหเสียงดังสนั่นเลยทีเดียว เดี๋ยวนะคะต่อด้วยน้องโอ๊ตนะคะเป็นการควงโรลลิ่งค่ะ โรลลิ่งนี้นะคะจะใช้สำหรับ คล้องคอสัตว์นะคะในการประกอบอาชีพปศุสัตว์ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะใช้วิธีโรลลิ่งเนี่ยนะคะมา apply เป็นการออกกำลังกายได้อีกด้วยนะคะ
ครับ นี่คือเริ่มแรกจริงๆแล้วม้านะครับทุกตัวจะต้องมีอาการพยศแบบนี้ครับแบบนี้ครับเอาละครับ อันนะครับโอเค น้องชนะภัยต้องนอนลงไปนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงน้องชนะภัยขยับขึ้นมาที่หญ้าแล้วกันครับ หลังจากเราฝึกซ้อมกีฬานะครับเราก็จะไปฝึกม้าเต้นรำกันเพื่อคลายเครียดนะครับ เห็นเพราะว่าเขาทำได้ก็เลยพยายามที่จะฝึกฝนกันขึ้นมานะ เป็นประเพณีอยากให้เป็นประเพณีคู่จังหวัดสระบุรีนะครับ พยายามที่เขาจะทำอะไรครับ1 2 3เขาเดินสองขาโชว์แล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ความน่ารักของม้าครั้งหนึ่ง เราดูครูนะครับระดับครูแล้วครับทีนี้ อันนี้อายุมากนิดนึงนะครับ14 15 16 ปีแล้วครับ ชิวๆไหมครับชิวๆครับ ตบมือเสียงดังครับ ลองดู